ตั้งใจ ปฏิบัติ จิตภาวนา ที่เราได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ การปฏิบัติจิตภาวนาในวันนี้นั้น ด้วยมีเหตุ ที่เราทั้งหลาย ได้เห็นอยู่ คือได้มาบำเพ็ญกุศล เกี่ยวเนื่องโดย มีบุคคล ซึ่งเป็นที่นับถือรู้จัก ของเราสิ้นไป คือนางสุวิมล มาเห็นกันโดยไม่นานเมื่อบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นได้ยินข่าว เขาอยู่โรงพยาบาลป่วยก็ได้ถึงอนิจกรรมไป การมีผู้ ถึงอนิจกรรมหรือถึงแก่กรรม หลักทางพระพุทธศาสนาของเรา เราถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจะนำ เอาเรื่องนี้ มาภาวนาก็ได้ เรียกว่ามรณานุสติ ระลึกถึงความตาย ความตายนี่มันก็เกี่ยวเนื่องโดยลมหายใจเข้าลมหายใจออก ที่เราทั้งหลายได้พิจารณาและได้ภาวนามาเป็นประจำ ชีวิตของเรานั้น เป็นของชั่วคราวจริงๆไม่ใช่เป็นของยืนยาว อะไรนักหนา ผู้พิจารณามรณานุสติ จะเห็น ได้ชัดว่าความตายของเราทุกลมหายใจเข้าออก แต่คนไม่มีสติไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรม แล้วย่อมไม่เห็น ดังกล่าวมานี้ ก็เห็นว่าชีวิตตัวเองคงจะอยู่ไปนาน คงจะแสวงหาความสุขด้วยวัตถุด้วยอมิตร ได้นานๆที่ตนชอบใจและพอใจ การคิดอย่างนี้นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านว่าตั้งอยู่ในความประมาท บุคคลผู้ไม่ประมาทแล้วจะต้องเป็นผู้มีสติระลึกถึงชีวิตของ ตนเองว่าน้อยนิดเดียว แล้วรีบทำกิจที่ควรทำ เพราะความตายนั้นไม่มีแต่เฉพาะ คุณสุวิมลเท่านั้น ความตายนั้น มีอยู่ประจำทุกๆคน เกิดได้ในทุกๆคน และไม่มีกาลไม่มีเวลาไม่มีนิมิตเครื่องหมายด้วย เพราะฉะนั้นที่พึ่งของเราที่เราพึ่งอยู่ในเวลานี้ ที่เราได้ความสุขเพราะปัจจัยสี่ เพราะอาหาร เพราะเครื่องใช้เครื่องสอยอุปโภคบริโภค ที่เราสั่งสมอบรมแสวงหามา ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง มีใช้สอยตลอดเวลา ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะป้องกัน ที่จะกำจัด มรณะภัยนี้ให้ หมดสิ้นไปได้ ถึงแม้ว่า หมอพยายามที่จะค้นคว้า หายา มารักษา เพื่อรักษาชีวิตให้อยู่ได้นานๆหรืออยู่ได้ตามความต้องการ ก็แสวงหามาอยู่ตลอดไม่ทราบกี่หมื่นปี ไม่ทราบว่านานเท่าไหร่แล้วไม่มีเบื้องต้นว่าการแสวงหาความ ที่ให้มีอายุยืน พ้นจากการมรณะภัยนั้น ทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนแต่แสวงหาต้องการในอายุตัวเองอยู่ยืน ยาวนานทั้งนั้น ทั้งโดยหลักวิชาการผู้มีความรู้สูงๆตามวิทยาแบบใหม่ๆถึงอย่างนั้นก็ยัง ไม่สามารถเอาชนะ มัจจุมารคือความตายนี้ได้ ยังมีอยู่เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์ผู้มีญาณรู้เห็นเป็นพระอรหันต์ ได้ตรัสรู้เองชอบแล้ว พระองค์ทรงตรัส อริยสัจธรรมทั้งสี่ให้เราทั้งหลาย ได้ศึกษาเป็นสัจธรรมที่จริงแท้อย่างประเสริฐและมั่นคง รู้เห็นได้ทั้งปัญญาหรือสติปัญญาของเราธรรมดา ไม่จำเป็นจะต้องมีภูมิปัญญาสูงถึงพระอริยะแล้วจึงมาเห็น โดยปกติแล้ว ถ้าเราไม่มัวเมาในทางอื่นจนเกินไป ถ้าเราหาโอกาสในกิจอันใดที่สามารถจะรู้ได้เห็นได้ ให้เกิดความสลดสังเวชใจแล้วบำรุงความไม่ประมาท ในกิจอันใดที่ควรทำเราก็จะได้รีบเร่งบำเพ็ญทำให้สำเร็จประโยชน์ เพราะมรณะภัย ที่เกิดขึ้น ตัวของเขาเองก็ไม่ต้องการพี่น้องก็ไม่ต้องการใครๆก็ไม่ต้องการ แต่มันก็เป็นธรรมดา เมื่อกรรมมาถึงแล้วจะอยู่ไม่ได้การมรณะภัยนั้น มรณะภัยด้วย เหตุหลายอย่าง ด้วยการสิ้นอายุ ด้วยการสิ้นกรรม ด้วย กรรมที่จะมาถึง ถึงมรณะภัยด้วยวิธีใดๆก็ตาม ก็ชื่อว่า มรณะ ชื่อว่าเป็นภัย ควรเอาใจใส่นำมาภาวนาพิจารณา ให้เกิดประโยชน์ การมรณะภัย สิ่งที่เรานับถือรักชอบใจจากไป ก็ย่อมเป็นทุกข์สำหรับคนทั้งหลาย ผู้มีอินทรีย์อ่อน ผู้มีอินทรีย์ในจิตใจยังไม่แก่กล้า สำหรับผู้ได้อบรมจิตใจที่มีอินทรีย์อันผ่องใสแก่กล้าแล้วไม่สามารถที่จะครอบงำจิตใจได้ เพราะฉะนั้น บุคคลผู้มีอินทรีย์อย่างอ่อนจึงมีทุกข์มีความเศร้าโศก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงถึงการวิปโยคของบุคคลในสมัยครั้งนั้นแล้ว พระองค์ทรงตรัสว่า ปิยโตชยเตโสโก ปิยโตชยเตภยัง ปิยโตวิปมุตทัสสะ นัตถิโสโกกุโตภยัง โดยภาษิตย่อๆนี้ มีใจความ ที่นำมา ศึกษาประพฤติปฏิบัติให้เข้าใจ โดยย่อๆว่า ความโศกนั้นมาจากความรัก ภัยทั้งหลายก็มาจากความรัก และความโศกนั่นเอง ถ้าความรักไม่มีในจิตใจดวงใด แต่ความโศกก็ไม่มี แล้วภัยจะมีมาแต่ไหน เพราะฉะนั้น มูลเหตุที่เกิดความโศกก็คือความ นับถือรักใคร่ชอบใจกันนี่เอง สิ่งไหนที่เราไม่เกี่ยวข้องเราไม่รู้จัก เราไม่รักใคร่กัน ความโศกในจิตใจดวงนั้นก็ไม่มี เช่นตัวอย่าง เหมือนกับประเทศอื่นๆ เกิด อุบัติเหตุหรือวาตภัยหรือเกิดแผ่นดินไหว ตายหรือรบราข่าวฟันเบียดเบียนกัน พอได้ยิน ข่าวแล้วก็เพียงแต่นึก บางทีก็เศร้าใจเล็กน้อยตามธรรมดา ของบุคคลบางคนก็ได้ยินแล้วเฉยๆแต่ถ้าหากบุคคล ของเราที่เกี่ยวข้องไปอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นด้วยสักคนหนึ่ง พี่ของเราญาติของเรา หรือน้องของเรา หรือบิดามารดาของเรา หรือสามีภรรยาของเราหรือแม้แต่เพื่อนของเรา ไปอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นไปตายอยู่ในเช่นนั้น ความสุขความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นทันที เพราะบุคคลผู้นั้น เคยมีบุญคุณอุปการะ เคยรู้จักกันเคยนับถือกันเป็นคนดี เพราะฉะนั้น ภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสข้อนี้ ก็เป็นสัจธรรม เป็นความจริงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่เราพินิจพิจารณาแล้ว เมื่อความรัก มีแล้วความเศร้าโศกก็ย่อมมี เมื่อความเศร้าโศกมีแล้วภัยก็ย่อมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายเป็นผู้ที่จะต้องการออกจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารแล้ว จงพินิจพิจารณาเรื่องความรักให้มาก อย่าไปหลงไหลยินดีแต่ความรักและเกลียดชังสิ่งที่เราไม่รัก สิ่งที่เราคิดว่าชอบ เพราะฉะนั้น ความโลภที่สัตว์ทั้งหลายไม่สามารถจะถอนออกได้นั้น เพราะความรักความปรารถนาความพอใจนี่เอง สามารถจะสร้างอกุศลมูลขึ้นได้จากความรัก สร้างความชั่วได้เพราะความรักใคร่พอใจ จะทำให้เรา ตกทุกข์ได้ยากได้เวรได้ภัย ตกอบายนรกต่างๆเพราะเหตุอันนี้เอง มาจากความรักทั้งนั้น ไม่ใช่มาจากความอื่น ความเกลียดชังทั้งหลายก็มาจากความรักเช่นเดียวกัน เมื่อความรักไม่สมหวัง แล้วเกิดความชังขึ้นมา เกิดความไม่พอใจขึ้นมาเรียกว่าขัดผลประโยชน์ เกิดฆ่าฟันลันแทงกันได้ เกิดประหารทะเลาะวิวาทกันได้ สร้างกรรมอกุศลตั้งแต่ ธรรมดาจนถึงสร้างกรรมอย่างหนักเพราะมาจากความรักนี่เอง เพราะฉะนั้นความรักนี่จึงเป็นสมุทัยก็ว่าได้ ใครบ้างเราจะเห็นว่าความรักนี่เป็นโทษในโลก นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว มีอยู่ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น โลกทั้งหลายบำรุงแต่ความรักเพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายจึงเต็มไปด้วยเศร้าโศก แม้แต่เราเองก็ยังชอบบำรุงความรักส่งเสริมความรักแสวงหาแต่สิ่งที่ตนรักตนชอบก็เท่ากับว่าเราแสวงหาความเศร้าโศก แสวงหาความทุกข์ ความอะไรห่วงใย ทั้งที่เราไม่ต้องการทุกข์แต่ความไม่ฉลาด ไม่ได้ศึกษาอบรมอันถูกต้องในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่เอง เราจึงไม่สามารถกำจัดโมหะตัว ความหลงเป็นอกุศลจิตอันนี้ได้ จึงถูกความโลภความโกรธ ครอบงำจิตใจของเราชักนำจิตใจของเราให้เดินนอกลู่นอกทาง อริยมรรคในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่สามารถจะทำให้บริบูรณ์ไปด้วยศีล ไม่สามารถทำให้บริบูรณ์ด้วยสมาธิ ไม่สามารถจะทำให้บริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยปัญญาขึ้นได้ เมื่อศีลไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ สมาธิไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ปัญญาไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ไม่มีทางที่จะสามารถขจัด ภัยที่เกิดขึ้นอาศัยความโศกและความรัก ในสิ่งที่เรารัก เมื่อเรารักอยู่ความรักอยู่ที่ไหนความยึดถืออยู่ที่นั่น เมื่อความยึดถือเรียกว่าอุปทานังอุปทานปัจจยาภะโว ก็เลยสิ่งภพทั้งหลายก็ปรากฏขึ้นเพราะความยึด ความหน่วง เมื่อชาติบังเกิดขึ้นแล้ว มันก็มีเมื่อภพมีแล้วก็มีชาติคือความเกิด ความแก่ความเจ็บความตาย โสกะปริเทวะ ความเศร้าใจความรำไรรำพัน ขับแค้นใจน้อยใจทุกข์ใจก็ย่อมบังเกิดขึ้น เพราะ มาจากความรัก เมื่อความรักมีแล้ว มันปกปิดครอบงำไม่ให้เราเห็นหนทางอย่างอื่น จึงความรักนี้ก็เป็นมูลให้เกิดอวิชชาได้ เมื่ออวิชชามีแล้วก็เป็นปัจจัย ความไม่รู้เป็นเหตุให้เกิดสังขารวิญญาณนามรูปสลาย อายตนะหก ผัสสะ หกเวทนาหก สัญญาหก สังขาร108 วิญญาณ ทั้งหลายก็ย่อมเกิดขึ้น นามรูปสลายตนะผัสสะเวทนา108ก็เกิดขึ้นสัญญา เวทนาตัณหาอุปทานก็เกิดขึ้นตามลำดับ เพราะเหตุนั้น เราทั้งหลาย ผู้ นับถือ พระพุทธศาสนา มีองค์สมเด็จพระศาสดาเป็นสรณะที่พึ่งของเรา เราไม่ควร ให้ทุกข์เหล่านี้ มา ครอบงำย่ำยีจิตใจของเรา เมื่อเราเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็ควรสอดส่องเอาธรรมคำสอนของพระองค์ ที่พระองค์ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันต์มาแล้ว มาดำเนินเจริญประพฤติการ อบรมและปฏิบัติของเรา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแล้วให้ถูกต้องแล้วปฏิบัติ อบรมสร้างสม อินบ่มอินทรีย์ของเราให้แก่กล้า ก็สามารถที่จะรู้ทางมาแห่งทุกข์แห่งภัยทั้งหลายแล้วจะได้ขจัดสิ่งเหล่านั้นไม่ให้ครอบงำจิตใจของเราได้ เราก็สามารถ ที่จะ มีช่องทางที่จะหลุดพ้น จากสิ่งนั้นครอบงำ จะนำจิตใจของเราให้มั่นคงยึดมั่นในธรรม ไม่หวั่นไหวต่อมรณะภัยใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำไว้ให้ดี นำไป ประพฤติปฏิบัติอบรม ถ้าทำได้อย่าง ให้ถูกทางดังกล่าวมานี้ก็จะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญ ดังบรรยายมา จากนี้ไปภาวนาต่อ